บอกคุณค่าของเวทแลนด์นี้ ดีมากๆนะครับผมมีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับที่เคารพเขามากนะครับผมทำตัวไม่ได้เหมือนเขาอ่ะ เขาเป็นคนที่สะอาดมากแล้วก็เลยอยากชวนมาเปิดงานนี้พบกับพี่จรูญน้อยปานครับ
ยุคที่เรียกว่าทุกภูมินิเวศเนี่ยอยู่ในความมั่งคั่งดั้งเดิม ปลาจะเติบโตมาด้วยกันกับนาข้าว เพราะฉะนั้นคำว่าข้าวใหม่ปลามันก็เป็นคำที่ไม่ใช่ เป็นเรื่องที่เกินความจริงในยุคนั้น
แสนใจร้ายและอันตรายเธออย่าไว้ใจ จากตะวัน จากต้นไม้ จากลำธารกว้างไกล จากภูเขา สายลมที่ไกลแสนไกล
ไงพี่เรียบร้อยดี
โอเคเรียบร้อย เหมือนฝีแตกเลย
เหมือนฝี
ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยร้องด้วยนะคะพอดีว่าหนูก็ยังไม่ค่อยเซียนเพลงนี้เท่าไหร่ แม่น้ำมีชีวิตนิรันดร์ เป็นที่ที่เรานั้นพบกัน
ผมขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาใน วันแต่งงานผมนะครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับ ผมโดยบังเอิญที่มาเจอกัลยาณมิตร หลายๆคนที่นี่นะครับไม่ว่าช่างภาพคนเหล่านี้ก็คือกัลยาณมิตรทั้งหมดนะครับคุณหนุ่มเอ่ยพี่สมเกียรติเอ่ย พี่ทีเอ่ย พี่ชวินเอ่ยคนพวกนี้คือคนที่เป็นกัลยาณมิตรผมแล้วก็ ช่วยเหลือผมทุกอย่าง ผมมาเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดทุกที่นี่ครับ ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับอะไรเลยที่นี่บอกกันตรงๆเลยครับ ผมถ่ายบันทึกทุกอย่าง ด้วย สัญชาตญาณ จริงๆไม่พยายามเอาอะไรมาเจือปนในสิ่งที่ไม่จริง ภาพทุกภาพที่ผมเจอที่ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นทุกภาพ ถ่ายทำจากสถานที่จริง และจริงทุกคนครับ
เพราะการกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่แท้จริงถูกต้องตามหลักการ ต้องว่ายน้ำกิน
ผมชอบฤดูน้ำหลาก ฉลุดชะตา คนเดียว
หัวบันได แต่สิ่งที่ทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนรุนแรงที่สุดก็คือเป็นช่วงเวลาที่เขา เอาคอนกรีตขนาดใหญ่มหึมามาขวางลำน้ำเจ้าพระยาเมืองชัยนาท นั่นคือเขื่อนเจ้าพระยา เมื่อเขื่อนชัยนาทถูกสร้างขึ้นมาปั๊บ มีคำพูดของผู้หลักผู้ใหญ่เขาพูดว่า แม่น้ำมีเจ้าของซะแล้ว เดิมทีแม่น้ำไม่เคยมีเจ้าของน้ำเป็นของธรรมชาติมีมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปแต่จนกระทั่งมีเขื่อนเจ้าพระยา แม่น้ำมีเจ้าของนึกจะปล่อยก็ปล่อยนึกจะกักก็กัก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กุ้งหอยปูปลามันผสมพันธุ์ตามปกติไม่ได้มันไม่สามารถที่จะว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่อะไรได้ก็ล่อยหลอลดลงเรื่อยๆตามริมตลิ่งก็เริ่มสร้างเขื่อนเทคอนกรีตในขณะเดียวกันถนนก็เริ่มมา ถนนใหม่ๆเริ่มถูกสร้างขึ้น เดิมทีรอบเกาะเมืองพัทยาไม่มีถนนเราไปไหนมาไหนเราพายเรือ แต่พอเกิดเขื่อนเจ้าพระยาปั๊บถนนก็มาพร้อมกันด้วย มีสิ่งที่สะเทือนใจที่สุดเกิดขึ้น นึกภาพตามคำพูดนี้ครับ เมื่อคน หันหน้าหาถนนหันหลังให้แม่น้ำแล้วมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายพวกเราต้องหลอกตัวเอง ว่าเคยยิ่งใหญ่ สุดท้ายพวกเราต้องปลอบตัวเอง ว่าหลับสบาย แต่ความจริงเราหลับเพราะเมายา ลูกชาวนาไปอยู่ในโรงงาน คนเรือไม่อยากจะพายเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือขึ้นรถไปอยู่อาคาร อันธพาลลงเครื่องก็ครองเมืองไอ้ปีไอ้ป อยแบงมันรุ่งเรือง ไอปีให้ขอเป็นศัพท์ไปเรียกที่โกคนลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับขอบคุณครับขอบคุณ คุณหนุ่มขอบคุณ คุณชำนิขอบคุณทุกคนที่นี่นะครับขอบคุณครับ ว่างๆไปเที่ยวเจ้าพระยาผมจะพาไปเที่ยว